ก็คือวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาแกล้งไอ้หลังนะครับก็คือผมเนี่ยจะให้เปียกเนี่ยไปนอนกับซิน
อ้าวไอ้เหี้ยเปียกมึงทำอะไรกันเนี่ยมึงลูกที่สัตว์
โอเคครับผมว่าสวัสดีชาวฟีฟายชาวฟีฟ่าชาวคอนท่า ชาวบีบีชาวไฟแบงค์ชาวดีซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักไอ้เปียกเลียนี่
ว่าพี่
อุ้ย ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับซึ่งวันนี้นะครับทั้งซินทั้งเปียกเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยเรียกน้องสองคนมาทำอะไรนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเฮ้ย
เรียกผมว่าเปียกโลเปส
ไอ้เปียกมึงอย่ามาเอา จี ที เอ มาคุยกับกูดิกูเหม็นว่ะแม่งเล่นทั้งวันไม่ทำงานไม่
แหมพี่เหมือนพี่ไม่เคยเล่นนะเนาะ
มึงเถียงปะเดี๋ยวกูตบปากแม่งเลยโอเคกันไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะบอกน้องกูไอ้นี่ไม่ควรคบไม่ไม่ไม่ควรได้คบกับดิว
ควรครับ
ฟังนะมันไม่ควรได้คบกับดิวเพราะมันดังเถียงมึงรู้ไหมกูเนี่ยเป็นพี่เขย
แล้วไงต่อ
มึงเรียกมึงเรียกกูดิมึงกราบมึงกราบอ่ะมึงกราบ
คิงอย่าตลก
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยดราม่านะดราม่านะพี่
โอเคนะครับผมวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาทำอะไรรู้ไหมครับรู้ไหมพี่จะพามาทำอะไรรู้ไหม ก็คือวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาแกล้งไอ้หลังนะครับทุกคนซึ่งจะแกล้งไงรู้ไหม
แน่
พี่จะให้พี่เปียกเฮ้ยไม่ใช่ดิเป็นพี่หรือเป็นน้อง
ผมเป็นเปียกครับเปียกจีที
ดูกูตบแม่งก็คือผมเนี่ยจะให้เปียกเนี่ยไปนอนกับซิน
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ แกล้งแกล้งไอ้หลังมึงอยากแกล้งมันไหม
เปลี่ยนจากซินเป็นยูได้ไหม แหมจะจะต่อยเลยนั่นน่ะ จะต่อยเลยนั่นน่ะ
โอเคไหมเนี่ยเข้าใจปะ
โอเคอะไรนะ
เปียก
รอผมได้ยินแล้วผมพอไปกันแหละ
อ่ะโอเคไหมก็คือเปียกจะนอนกับซินบนเตียงห้องห้องข้างบน
โอเคครับ มา อุ้ย ไม่ไม่ได้พี่
ทำไม
ความรู้สึกดิวดิต่อให้ผมผมผมไม่อยากนอน
อ่ะ อ่ะ
จริงๆต่อให้แกล้งหรือว่าจะอัดคลิปอะไรผมขอไม่ได้ไหมอะ
อืม
โดนตัวผมก็ไม่อยากโดนอะ
อืมแม่ดูอะไรไม่แต่เขาแต่เขาดูคลิปเขาก็รู้เขาเข้าใจว่าทำคลิปทำไมอ่ะ
ผมรักษาจิตใจเขาอะ ไม่แต่ผมไม่อยากไงคือผมไม่อยากไม่อยากนอนไง
อืม
เพราะผมผมตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยนอนกับผู้หญิงคนไหนเลย
ไอ้เปียกหาพูดไอ้เหี้ย โอเค โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเอากล้องเนี่ยขึ้นไปตั้งบนห้องเปียกนะครับแล้วก็ให้
ไม่ไม่แต่แต่บอกดูด้วยนะว่าแกล้ง
เออเขาดูคลิปเขารู้
ผมไม่อยากทะเลาะกับเขาไง
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ในห้องเปียกแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาหาน้องชายผมเนี่ยค่อนข้างนานนะครับทุกคนดูดูเปียกครับดูดูดูมานี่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 ดูการจัดห้องใหม่โอ้โห แม่งสุดยอดห้องเชือดว่ะ
ไม่ก็ก็พี่ก็ผมคบกันเดียวผมก็ต้องจับเข้ามานอนกันดิ
มึงไม่ได้คบมึงยังไม่ได้คบอย่าเสนียดปากหน่อย มา โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เปียกกับซินเนี่ยนอนตรงนี้นะครับทุกคนและยังไม่หมดแค่นี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะแกะถุงยางด้วยนะครับให้หลังเนี่ยมันหัวร้อนหนักกว่านี้นะครับไอ้เปียกเอางี้มึงลองซ้อมซ้อมนอนซ้อมนอนก่อนนะ
นอนยังไงยี่พี่
เอาเอางี้แต่เนี่ยกูขอร้องนะ อย่าให้ซินนอนนะมึงรู้ไหมเนี่ยใครบ้างเนี่ย
ไม่มันเป็นหมอนประวัติดีอะ แต่ประเดี๋ยวเรา
เชื้อราเต็มเชื้อราเต็มเลยเปียกมึงดูดิ มึงรู้ไหมทำไมมึงถึงแบบ
เป็นคราบเลยนะ
เออมึงดูดิดู
ไม่ถ้าเธอชอบคนดีเธอก็ไปหาคนดีแค่นั้นแหละเราเป็นคนไม่ดีเองอะ
แล้วกูเป็นคนอะไร เด้
เออ
เขาไม่ได้ชอบมึงอยู่แล้ว
ทำไมผมชอบดิวทำไม
โอเค
เอ๊ะ
ไม่แต่ต้องบอกด้วยนะว่าผมแกล้งกันไง
อ่ะก็เขารู้อยู่แล้ว
เออก็นั่นแหละ
แล้วก็นี่ทุกคนไปเปียกมานี่อันนี้ผมเพิ่งไปเจอในห้องไอ้เปียกมานะครับมานี่ดิมานี่น้องมานี่อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเนี่ย
อะไร ก็ถูกอย่างไง ทำไม
รู้ไหมครับทุกคนถุงยางที่เปียกมันใช้เนี่ยมันเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอันเนี้ยในในพวกผมเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนนี่
ธรรมดาเขาไม่คุยกันไง
ถุงยางหัวมังกร เย็นเย่ พี่เปียกหัวมังกร อ่ะโอเคอันนี้อันนี้หนูหนูไม่จำเป็นมันต้องรู้ก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นนี่โอเคตึ้งผมจะแกะเลยนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับเฮ้ยเฮียกูทำคลิปอะไรเนี่ย
หยีโสปก
แหมฟันมึงสกปรกกว่านี้อีก คืออันนี้เป็นถุงยางที่แบบผมก็ไม่รู้นะพวกไอ้เปียกมันใช้อ่ะนี่นี่
อืม หัวด็อกได้
อ่ารับไม่ได้
เขาเรียกหัวอะไร
หัวด็อกได้หัวมังกรครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ เอาไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ไว้ในถุงนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องแบบใส่นงใส่น้ำหรอกนะครับเพราะว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้แบบมาหยิบน้ำดูหรอกนะครับเอาแค่นี้อ่าโอเคเอาไว้ตรงไหนดี
เอาตรงนี้ก็ได้
เช่นหน่อย
ก็ทุเรศอ่ะ
เอาเอาไว้เอาไว้อย่างนี้ด้วยนี่อ่าเอาไว้เอาไว้ตรงนู้นนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวตั้งกล้องก่อนนะครับแล้วพอตั้งกล้องเสร็จเนี่ยผมจะออกไปนี่นะครับคือตรงระเบียงแล้วก็ปิดผ้าม่านไว้นะเฮ้ย มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย อ่ะอันนี้คือแมวผมมาอยู่นี่นะครับผมให้ไอ้เปียกอยู่ด้วย
อืมมาผมได้ครับผม
โอเค
ก็ได้
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวตั้งกล้องก่อนนะครับ
Fifteen minutes later.
ว่าไงเปียก อ้าวไอ้เหี้ยเปียกมึงทำอะไรกันเนี่ยมึงลุกดิสัตว์ลุกลุกก่อนลุกมาลุกลุกลุกเอาแล้วมาทำอะไรอย่างเงี้ยกันเนี่ย อ้าว
เฮ้ยอะไร
คืออะไรเนี่ยแล้วซึ่งทำไมทำกับพี่แบบเนี้ยน่ะโอ้โหแบบลอกหัวมังกรเลยอ่ะหนูลุกมาเลยหนูลุกมาเลยโอ้มานอนไก่สว่างเศษเศษเหี้ยนี่ได้ไง
มันไม่มีอะไร
เฮ้ยอะไรสั่งให้เกียรติกูด้วย
เนี่ย โอ้โหทุเรศชิบหายเลยมึงทำทำอย่างนี้กูได้ไง
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเจ็บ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 อ้าว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะบอกดิวมึงทำอย่างเงี้ย
เอาแล้วมึงคุยดีไม่ได้เลยมึงต้องใส่กับมึงใส่ต่อยกูด้วยอ่ะ
คุยแล้วมึงมาทำแล้วหนูมาทำอย่างนี้กับมันทำไมเนี่ย
ไอ้กูเจ็บไปสัตว์
หนูมานอนเฉย
กูเจ็บไปไอ้เหี้ยเลย
มึงจะเอากูเลยไหมนะ
สัตว์
เย็ดแม่ละอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไอ้เหี้ยมึงก็เปิดมากูยืนอยู่เนี่ยกูยืนเนี่ยหลังยืนอยู่เนี่ย
เออเป็นน้องมึงเลยกูไม่ทำหรอกกูทำพี่หรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันโอ้โหไม่ทำแม่งเอาสาวกูไปไอ้เหี้ยแม่งเห็นกูเป็นพี่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้สินมานี่ดิ มานี่ดิน้องอ่ะ
ๆอะไรอ่ะ
น้องมานี่ดิแล้วทำไมหนูถึงทำแบบนี้กับพี่น่ะพี่งงมาก
มันไม่มีอะไรจริง
ฮะหนูบอกไม่มีอะไรแล้วนี่คืออะไรเนี่ยที่พี่เหยียบอยู่เมื่อกี้คืออะไรหนูบอกพี่ได้ไหมน่ะ
แอบแซ่บไงทำไม
ปากปากปากอะ
พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
พี่หลัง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 พี่
ปากอะปากอะ
พี่ไม่เอา
หลังพี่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 หลังโอ๊ยพอพอพอไม่
ปากอะปากอะปากแซบอะ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะบอกดิวแน่เลยเนี่ยกูพูดจริงด้วยไอ้เหี้ยแล้วหนูแบบหนูนอนอยู่ห้องเดียวกับดิวเนาะหนูก็มาทำอย่างนี้แบบหักหลังดิวเนาะซีกันดีดีจริงๆเลยเนาะ
มันไม่ได้มีอะไรจริง
พี่บอกจะบอกแน่อะต้องคุยอะไม่สนใจแล้วอะ
ไอ้ก็ไม่สนใจเขาเขาเลยมานอนกับกูไงทำไม
ทำกันอย่างเงี้ย อะไรกูไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นเป็นที่อะไรมึงมึงเป็นที่อะไร
ไม่เป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเอาแม่งหมดทุกอย่างไอ้เหี้ยหิวโซ แล้วมึงทำเหี้ยอะไรกันไปเรียงอะ
สองน้ำฟรี
ๆโอ้ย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 พี่หลังพี่หลังพี่หลัง
เหี้ยอะไรสัสเออ เออ
อืมอืม
พอพอครับพี่
อืมอืมไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่
เลิกนะนิสัยอย่างเงี้ยเลิก
เป็นควยอะไรสัตว์
โอ้ยพอ
ไอ้เหี้ย
ส่งน้ำฟรีเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
พอพอพอเลิก
คือพ่อมึงไงสัตว์
เหี้ย
พี่หลัง
ว่าไงน้อง
แล้วหนูมีแฟนสองคนได้ไหม
ไม่ได้โอ้ทำไมทำอย่างนี้วะ
มึงไม่สนใจเขาไงควายจะรับติดแต่ชายเหี้ยควาย เต้น
ก็ตีนอืมอืม อืมอืม อืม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  น้องไม่ไปคิงรู้อ่ะเรื่องนี้กูบอกเลย
เรื่องเลยครับเรื่องเลยครับ
ไอ้เหี้ย
มันไม่มีอะไรจริง
แค่สองน้ำเป็นเหี้ยอะไรมากปะ
เสือกมึงเสือกแล้วหนูทำแบบนี้กับพี่ได้ไงพี่แบบโคตรเสียความรู้สึกเลยนะ
ก็มันไม่มีอะไรจริงๆพี่หลังทำไมไม่เชื่อ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรไม่ได้สองน้ำเป็นเหี้ยอะไร
กูได้เป็นสิบเสือก
อะไรหนูไม่เคยนอนกับพี่นะ
เบ๊เบ๊
หนูนอนแต่กับเปียกอะ
เบ๊เบ๊
อะไรนะงั้นไปเลยดีกว่าปะแม่งกูไม่
เบ๊
เอาพี่หลังไม่เอาไม่ไป
คุยละไปเลยไปเลยไปเลย
พี่ พี่หลัง
ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
แต่แค่ต้องติดแบบ ไม่ชอบน้ำอะ
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนก็เมื่อกี้นี้นะครับหลังเนี่ยพาซินไปหาดิวด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมรีบปิดคลิปก่อนนะครับแล้วก็รีบไปดูก่อนนะครับคือเผื่อนะเผื่อมันจะแบบเรื่องมันจะเลยเกินไปนะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ